โป สัทธกรณโต ปุเบนวะวิทังปุมกิจังกาตับบังโหติ ตันทานะสัมมัจจนันจะตถะปฏิปุจจละนันจะอาสนะปัญญปนันจะปานิยปริโภจนิยูปัฏฐปนันจะ ชันดาระหานังภิกขุนังชันดาหรนันจะเตสัญเงวะกะตุโปสทานังปาริสุทธิยาปิอาหารนันจะอุตุขานันจะภิกขุกนนาจะภิกขุนีนะโมวาโดจาติสัทธปุริเมสุจตุสุกิเจสุปฏิปกิจังอิดานิสุริยาโลกัสสะอธิตายนาทิอปรานิตีนมิภิกขุนังวัตังญาณันเตหิภิกขุหิกตานิปรินิหิตานิหนติ ชันดาหรณะปาริสุทธิอาหารนานิปนะอิมิสังสีมายังหัตถปาสังวิจหิตวานิสินนานังภิกขุนังอภาวะโตนัตถิ อุตุขานังนามะเอตกังอติกันตังเอตกังอวสิทันติเอวังอุตุอาจิคนัง อุตูนีทะปนะสาสเนเหมันตะยิมมะวัสสานานังวะเสนะตินิหนติ อยังยิมโมตุอิมัสมินจะอุตุมหิอัฏฐอุโปสถาอิมินาปะเคนะเอโกอุโปสโทสัมปัตโตดเวอุโปสถาอติกันตาปัญจอุโปสถาอวสิทธาอิติเอวังสัพเบหิอายัตมันเตหิอุตุขานังทหาเรตับบัง ภิกขุกโนนานามะอิมัสมิงอุโปสถเกอุโปสถัทธายะสันนิปติตาภิกขุเอตกาติภิกขุนังกโนนา อิมัสมิงปนะอุโปสถเกปัญจภิกขุสันนิปติตาหนติอิติสัมเบหิอายัตมันเตหิภิกขุกโนนาปิหาเรตับบัง ภิกขุนีนะโมวาโดปนะอิดานิตาสังนัตถิตายนัตถิ อิติสกรโนกาสานังปุปกิจานังกตตานิกรโนกาสานังปุมกิจานังปกติยาปรินิหิตตาเอวันตังนววิทังปุมกิจังปรินิหิตังโหตินิหิเตจะปุมกิจเจสเจโสดิวะโสจาตุดสีปันนะระสีสามกีนะมัญญะตโรยะถะจุโปสโทปันนะระโส ยาวติกาจะภิกขุกัมมปตาสังขุโปสทาระหาจัตตารโรวาทโตวาอติเรกาปกตตาปาราชิกังอนาปันนาสังเขนวาอนุคิตา เตจะโคหัตถปาสังอวิจหิตวาเอกสีมายังหิตาเตสัญจะวิกาละโภชนาดิวะเทนะวัตถุสภากาปฏิโยเจนวิจันติ เตสัญจะหัตถปาเสหัตถปาสโตบหิกรณะวะเสนะวัจเจตโบโกจิวัจจนียปุกโลเจนัตถิ เอวันตังอุโปสถกัมมังอิเมหิจตุหิลักขันเมหิสังกหิตังปตะกัลลังนามะโหติกาตุงยุตตรูปัง อุโปสถกัมมัสสะปตะกัลลตังวิดิตวาอิดานิกริยมาโนอุโปสโทสังเขนะอนุมาเนตัพโบ